สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชี่นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูอันแรกกันเลย เราเตรียมมาไว้แล้ว ก็จะเป็นรูปดอกไม้นะคะ ดอกไม้เล็กน้อย เป็นรูปดาวหรือดอกไม้ โอเค ดอกไม้นะคะ ทำยากมากหรือเปล่า ยากไหม โอเค ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ
แล้วคุณจะถามฉันทำไมล่ะคะ
ไปดู เปล่า ไปดูอันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่กล่องของขวัญนะคะ ตั้งกล่องก่อน นี่นะคะ เป็นสกุชชี่กล่องของขวัญ ก็จะ ไม่ค่อยนิ่มนะคะ โอเคค่ะ ไปดูอันต่อไปก็จะเป็น อันนี้ เป็นจัมโบ้เลยเดี๋ยว โอเค มันใหญ่กว่ากล้องเยอะ ต้องเอาไปไกลๆนะคะ ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่แต่จัมโบ้มากๆนี่นะคะ ด้านบนก็จะเละ โอเคนะคะ ไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ ใหญ่เหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจเสียงนั้นนะคะ <laughs> คือเราเล่นบาร์บี้นะคะ ด้านหลังก็จะเละ
สวัสดีค่ะ
พี่รบกวนมากเลยนะ โอเค ไปดูอันต่อไปกันเลย
มาดู
อันต่อไปก็จะเป็น ค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้ใส่ถุงเนาะ
ไปที่เดิม
ด้านบนก็จะเป็นแบบ มีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรของมันนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปโบ นี่โบนะคะ ใส่ถุง
ลูกของกระถาง
โอเคค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้ เป็นเค้กนะคะ ราดซอส
เค้กราเซล
ก็จะมีเป็นไอ้พวกท็อปปิ้งท็อปเปิ้งค่ะ
ก็ทับ
แล้วก็จะมีอันนี้ โอเค แล้วก็จะมีอันนี้ แล้วก็จะเป็น อันนี้นะคะ เป็นเค้ก แล้วก็เป็น แบบ เค้กเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นรูป มันจะเป็นคล้ายๆรูป แบบเป็น ดอกไม้นะ ก็จะมีเป็นขนมปังนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็โอเค ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ นะคะ โอเค แล้วก็จะมีเป็น รูปเว้ยขอโทษนะคะ บางทีคนในกล้องอาจจะได้ยินนะ น่า เราได้ยินแต่บางคนก็ไม่ได้ยินนะ โอเคก็จะเป็นนี่เป็นตะขอ แบบเค้กมีตะขอเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็ใหญ่พอสมควรอยู่นิดหนึ่ง นี่อันนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย